มามา
บักหวดแล้ว
อัน จ่าย
กินแล้วมันมันอันนี้ยังกับปลาดำๆนั่นแหละ
เอาเหรียญมา ไม่มีไม่มีเอาทอนมาให้เราอันหนึ่งทอนมาสิบบาท
มาได้โอนเงินให้เขาไป
ไม่ต้องทอนได้แล้ว
เอาเนี่ย
มีหยังว่ากิน
ดีใจแล้ว
ฮะ บักเสียงตายอีกเลย
บัก
อีกคำเกี่ยวโค
ฮะ
อีกคำเกี่ยว
จะไป
ห้าบาท
ห้าบาท
เอาใจได้ยัง
จะถ่ายนะมันสิดังฮะอุ้ย ข่อยสิมากินคะแลมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ว่า ถ่ายไอติมไหมเออ
ถ่ายเอาบ่ถ่ายคะแลมถ่ายคะแลม อย่าไปว่าไอติมได้มันบ่แม่นบ้านเนาะ ฮะ บักเสียงมันตายแล้ว
เสียงตายแล้ว
เก้าบาท
ยังในท้ายแน่นี่เป็นยังไง
เออถ่าย
เอ้า เบิ่งในเต้บ่เสียงมันตายแล้ว
มันเป็นยังที่ตาย
โอ้ยถึงอีกกับแก้วครบ เอาอันนี้
ไปก็เด้อ
เอาเอา
มันเป็นยังที่ตาย
เออนี่มึงเอา
อีกคำแก้วผมมัน
เอาอันนี้กับสีชมพูสอง
เอาอย่างเอา
สีดำกับสีชมพู
น่าซื้อกันเนี่ยเอาอย่างซื้อ
บ่มีหยังแนว
เอาเถอะ
บ่มีแนวซื้อเอาซื้อแล้วเมื่อวานนี่
เอาไปกินได้ไป
โอ้ย
เอาอย่างว่ากิน
บ่บ่บ่ หยัง
เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เห็นเขาจะคลิปเขายำกินเลย
บ่เป็น กินบ่เป็นอะไรโอ้
กินบ่บางทั่วนี่
มีหยังเทื่อหยัง
มีแต่เถียงกันยาม
เทื่อหยัง
ถ้าใช่คลิปเขาเลี้ยงหรือเขารวย
รวยบ่
เขาถึงเลยเล่าสามแสนเนาะ
แม่นบ่ ปอติโต ปลาเพิ่นเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ยนี่
คือหกสองสามแสน
ปลาหกสอง สามแสน โอเคขอบใจหลาย
มือน้องมือน้องก็สิเก็บ
ๆแม่นบ่
เออห้อง
โอเค ฮะ เสียงตาย
ไฮโลไปเลย
ก็สีจับ
เอาคนตายไปเลยไฮโลเลยดีกว่า
แห้งนัก อันนี้บักเสียง
เขาเล่นมาอยู่บ้าน
รถรถรถใหญ่แท้นี่
ได้เด้อคะแลมหอนไปเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อก่อนบัด
เมื่อแล้วบ่
สวัสดีครับ
วันนี้นะ